Når helgen nærmer seg, spør alle hva jeg gjør da. Jeg hitter kløben som om hverdag var en lørdag.
เอามาไล่คันนี้หน่อยครับ นานๆมาที detail แน่นๆครับทำมาทั้งคัน คันนี้ก็หลัก หกหลักแล้วกันครับ เอฟ ซี หมดไปเยอะอยู่ แต่มาตายเพราะว่าล้างดีเกินนะครับ ล้างดีเกินไปอะครับ แน่นๆเลย เอฟ ซี วาล์วไม่มี อุดไว้เลย เอฟ ซี ครับ ถ้าน้ำมันเข้าตรงนี้ปกตินะครับ ถ้าถังมันดีนะครับ มันจะมีรูระบายนะครับ มันจะเป็นท่อเดินไหลออกไปข้างล่างเลยฮะ แต่ถ้าถังมันเก่านะครับ ท่อตรงนั้นอาจจะตันนะ ท่อที่แบบเป็นท่อ แบบเดินน้ำนะครับ เอาช่างจะต้องเช็คดูแล้ว ถ้ามันตันก็คือน้ำมันจะเข้าถังเลยฮะ นี่แหละคือปัญหารถเก่านะ อาจจะไม่ได้เช็ค ในจุดจุดนี้ทำให้เกิดปัญหาน้ำลงถังน้ำมันนั่นเอง ทำสีมาใหม่เนาะ มันคือยังมันแบบ โอเค โอเคครับ เจอปัญหานะ ทำสีมาใหม่แล้ว ช่างทำสีไม่ได้เช็ค รูระบายน้ำตรงเนี้ย ดันตันโอ้โหโคตรซวยครับเจ้าของรถคันนี้ แต่ไม่ได้ซวยมากครับ แก้ปัญหาเราสตาร์ทติดบิด สองร้อยต่อครับ อ้าว เอฟ ซี ครับ ระหว่างรอช่างดูอะไรไปเพลินๆนะ ปั๊มน้ำก็มาครับ ปั๊มไฟฟ้าเลย เด็ด ช่างก็ทำการ ติดตั้งคาบูในตำแหน่งที่พอเหมาะแล้วนะครับ คาบูหัวใจก็อุดปอดตามสเต็ปเขา ไม่มีคันสตาร์ทครับคันนี้ ใช้จิตสตาร์ทครับ สั่งการด้วยสมองครับ คิดปุ๊บติดเลย เอา เอฟ ซี ครับ เพื่อเพื่อความชัวร์ครับ เราก็เอาไล่น้ำมันออกอีกที่อยู่ในถัง เผื่อมีน้ำค้างอยู่ นะครับ นี่มาดูกันคันนี้ detail แน่นๆนะ กันบัตรก็มาครับ มาค่ำไปหน่อยครับ ก็เลยไม่ได้รีวิวให้ เอฟ ซี ชมมากเท่าไหร่ ดูกันเพลินๆไป